เลือกเอาครับพี่จะไปเสียเงินเป็นแสนนะฮะหรือแค่ออกรถ10 บาทครับชีวิตพี่เลือกได้ครับนี่ข้าราชการต่อให้ใครก็ตามนะถ้าออกใหม่ก็ต้องใช้เงินเป็นแสนพี่แต่มาหาผมเหมือนที่บอกครับใครก็ตามเหมือนกันก็ต้องใช้เงินแค่10 บาทนะได้ขี่แน่นอนจัดให้ตามคำขอทุกวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่รักในตัวป๊อปอายนะเต็มที่ครับวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วลูกค้าบางคนรถมือ2สภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ครับดอกเบี้ยเหมือนออกใหม่อะผมคิดแค่2 บาทขอแค่เครดิตดีไม่มีเงื่อนไขอื่นไม่ต้องมาดาว 30-40% แล้วก็เหมือนที่บอกพี่บางคนบอกโหนี่มันหน้าป้ายแดงต่างกันตรงไหนต่างที่ว่าไม่ต้องใช้เงินเป็นแสนแค่10 บาทพอและคันนี้ช่วยอีกให้ทอง2เส้นดอกเบี้ย2 บาทหลังขาย2 ปีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์สวยกิ๊บผมบอกเลยพี่บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติคนเดียวก็เป็นอีกรายนะครับที่ขอบคุณมากซื้อรถแบบไม่เห็นรถอีกแล้วทำไมต้องเห็นรถอะครับพี่ถ้าอยากเห็นรถไปดูป้ายแดงนะครับสภาพไม่ต่างกัน เป็นไงอันนี้ไปส่งไหนครับพี่ชัย
จังหวัดสระแก้วครับผม
กี่กิโล
300 กว่ากิโลครับผม
โอ้โหไปกลับไปกลับไปกลับส่งฟรีนะ
ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี
ของแท้นะเนี่ย4 ประตูครับสวยจัดนะเหมือนที่บอกนะ ป๊อปตามสั่งอยากได้อะไรขอให้บอกเดี๋ยวป๊อปจัดให้ครับขอบคุณมากครับ